สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ชาวราศีสิงห์ประจำวันที่ สิบสองถึงสิบแปด ตุลาคมค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เหมาะกับชาวสิงห์ที่มีอาชีพเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารนะคะ ท่านที่เป็นนักข่าว งานบันเทิงต่างๆ การค้าขายเกี่ยวกับความสวยความงามนะคะ เสื้อผ้า งานโฆษณา งานแฟชั่น เครื่องประดับ เหล่านี้ก็จะทำให้ผลงานเนี่ยมีความสวยงามแล้วก็ดึงดูดมากขึ้น มีลูกค้าเข้าร้านมากขึ้นนะคะ ใครที่เคยเงียบเหงามานานสัปดาห์นี้มีโอกาสที่จะได้กำไร จากการค้าขายการทำงานต่างๆเนี่ยก็จะมีเรื่องของอารมณ์ที่อ่อนหวานอ่อนโยนมากขึ้นนะคะ หลายคนจะมีใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส หรือว่าความเครียดในชีวิตเนี่ยน้อยลงนะคะ บางคนก็อาจจะปรับปรับตัวได้นะคะ แล้วก็มีความสุขกับตัวเองมากขึ้นนะคะ บางคนก็จะได้เรียนรู้ได้เดินทางนะคะ ได้มีการ ลงเรียนคอร์สหรือว่า หาความรู้เพิ่มทักษะให้กับตัวเอง อันนี้ก็เหมาะมากสำหรับชาวสิงห์นะคะ หลายคนก็จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ จากความเมตตาหรือว่าผู้ใหญ่ให้ความเอ็นดู เพื่อนฝูงเนี่ย ถ้าเกิดลำบากก็ลองเอ่ยปาก นะคะ เพื่อปรึกษาเหล่านี้ก็จะทำให้เพื่อนฝูงหรือว่าลูกน้องบริวารรวมทั้งเจ้านายให้โอกาสแล้วก็ให้ความช่วยเหลือกับชาวสิงห์ได้นะคะ เรื่องของการเงินนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะมีการขึ้นขึ้นลงลงอยู่บ้างนะคะ ก็อย่าลืมอดออมแล้วก็รู้จักประหยัดบริหารการใช้จ่ายให้ดีนะคะ บางคนก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะคะ อาจจะเป็นอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะคะ หรือว่าระบบทางเดินหายใจนะคะ บางคนอาจจะบาดเจ็บเพราะการเดินทางนะคะ ระบบท้องหรือว่าลำไส้เนี่ยอาจจะมีปัญหาบ้างนะคะ ก็ขอให้ชาวสิงห์เนี่ยดูแลสุขภาพให้ดี ในเรื่องของคนโสดนะคะ ก็มีโอกาสพบรักที่ถูกใจ แต่ว่าจะยั่งยืนหรือเปล่า อันนี้ต้องใช้เวลานะคะ อย่าเพิ่งรีบร้อน เป็นรักที่อ่อนหวานแล้วก็หวือหวาพอสมควร ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ก็มีความแฮปปี้ลงตัว ความรักถือว่าแฮปปี้มองตาก็รู้ใจนะคะ ใครที่โกรธก็มีโอกาสได้คืนดีได้ง้อนะคะ เป็นความรักที่แฮปปี้ค่ะสำหรับชาวสิงห์ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ